วันนี้ครับมสามจะมาแสดงเรื่อง ศึกชิงเมือง
ศึกชิงเมือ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 ง
เห็นมี
เอาเห็นหมีหมีหมี
ขอเชิญ รับดูได้เลยครับ
รับชมได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งณ
โอ้โห
แคว้นจีเห็ด
รอเรือแกเนาะ
มีเจ้าเมืองชื่อหม่อมสามหย่อย มีมเหสีชื่อ
โอ้
เหือยปี่ ในยามเช้าวันหนึ่ง
เอาแล้วเว้ย
หม่อมสามหย่อยคุยกับมเหสีว่า
ชักยุ่งแล้วเว้ย ชักยุ่งแล้ว
ผัวตายแม่นางเหือยปี
เอาแล้วเว้ยมาแปลก
มันคืออะไรวะเนี่ย มอร์นิ่งไงแม่นาง
เดี๋ยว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 ละครเรื่องนี้นะครับ อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับถึงจะรับชมได้อายุต่ำกว่านี้โปรดพิจารณาโดยให้ผู้ปกครองชมด้วยนะครับแนะนำด้วย
ติดเรตติ้งฉอชิงนะฮะ
<laughs>
หลังจากนั้น
ฉอฉี่
ลูกชายของท่านหม่อมสามหย่อยก็ออกมาท่านเท้าย้วยครับ
โอ้โหแต่ละตัวแต่ละตัวนี่น่ากลัวจริงๆ
สามหย่อย พูดกับเท้าย้วยว่า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีครับท่าน
Good morning
พ่อ
ไป thank you ด้วย
เท้าย้วย ข้ามีภารกิจให้เจ้าทำ อะไรหรอครับท่านพ่อ ให้เจ้าไปตามหาอัศวินเพื่อไปรบกับแคว้นโนตม เพื่อแย่งชิงเมืองเห็นหมีเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด และมีกลิ่น ที่สุดในทวีปเจ็ดเรือยอชต์
โอ้ ใครเป็นที่ปรึกษาเนี่ย เขียนบทหน้าดูเหลือเกิน มันน่าเซ็ง
รางวัลของอัศวินก็คือม้าสีขาวตัวดำปิดปีและปืนสั้นขนาดยาวหนึ่งกระบอก
ปืนยาวขนาดสั้นแล้วก็ปืนสั้นขนาดยาว ร้ายจริงๆ
หลั จากได้รับคำสั่ง ชาวยวนก็ออกไปทั่วแคว้นและได้เจอกับเจไดครับ
เออคนนี้ก็น่าสนใจนี่เจได ไอ้นี่ยืมกระบี่
ท่านชาวยวน
ยืมกระบี่กองสองมาแน่เลยเนี่ย
พูดว่า ท่านเจไดท่านอยากได้รางวัลใหญ่ไหม ข้าจะให้ไปเล่นเกมโชว์ข้าไม่ไปนะ เปล่าท่านข้าจะให้ท่านไปช่วยรบในศึกชิงเมืองหน่อย ได้สิ เมื่อคาวยวยได้เจไดมาเป็นพวก เรื่องนี้รู้ไปถึงแคว้นโนตมทำให้ ท่าน พุงนำนมโกรธมากจึงสั่งให้ทหารเอก ไปเรียนวิชากับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
นี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์หัวหัวชมพูมาเลยเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์
กินอะไรได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป ทหารเอกชื่อว่าคันสวยพูดว่า ผมจะมาเรียนวิชากับอาจารย์ อ๋อเจ้านี่เองว่าแต่ใครอ่ะ ท่านเริ่มสอนเลยดีกว่า ให้ทำตามข้านะ กระโดดถอยหลังไปสองก้าว แล้วต่อยด้วยมือขวา เตะด้วยมือซ้ายเอ้ยเท้าซ้าย
ยกขาหน้าด้วย
เมื่อเรียนวิชาเสร็จก็กลับเมือง เมื่อถึงวันศึก ทัพเอก ได้พุ่งเข้ามา
ที่ใส่แบบนี้เลยมาวิมาที่ท่า
ได้ไปตีเมืองเห็นหมี โดยมี พุงนำนมและขั้นสวยเป็นทหารครับ
มาอีกแล้วบ่นบ่นบ่นออกบ่อยก็บ่น
และหลังจากที่ต่อสู้กันไม่นานนะ พระเจ้าโจ๊กเดินผ่านมา แล้วก็แสดงพระลานุภาพทำให้เจ้าเมืองทั้งสองตายเป็นหาราบ และแล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมานามว่าอาเบะ
โอ้โห อาเบะมันเบะจริงๆอะหน้ามันอะ
ทันใดนั้นทั้งสองได้ต่อสู้กัน
มันเบะ
อาเบะใช้ท่าคายสลวย จู่โจมพระเจ้า แต่ก็ยังรับการโจมตีได้ ทั้งสองสู้กันจนไม่มีผู้ชนะ เลยใช้วิธีสุดคลาสสิกโดยการเป่ายิงฉุบ
นี่นี่ แมว โอ้ไอ้แว่น
ปรากฏว่าอาเบะแพ้และตายและก็เดินหนีกลับเมืองไป
ตายแล้วหนีได้อีกอะ
ราตรีสวัสดิ์ชาวไทยจบแล้วครับ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
หนึ่ง สองต่อสี่
เอา